กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมอเบยิปซีคลายใจ ภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนมกราคมนะคะ เช่นเคยค่ะ แม่หมอเบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดนี้นะคะ ไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันค่ะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอรุคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ ก็จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเบนยิปซีคลายใจนะคะ จะเลือกไพ่ออกมาทีละใบเลยค่ะ ใบแรกนะคะ โอ้โห ได้เทพบุตรยุติธรรมค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ท่านผู้ชมเขาบอกว่าตัวของท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นผู้ที่ไม่ชอบจะไปวุ่นวายอะไรของใครและไม่อยากได้ของของใครด้วยนะคะ เห็นไหมเทพบุตรยุติธรรม โอ้โห และไพ่ใบนี้เขายังบ่งบอกว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความสุขุมพิรภาพ และเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบอีกท่านหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ท่านจะมีในด้านของการคำนวณ มีการศึกษา มีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว เห็นไหมคะ ได้เทพบุตรยุติธรรม โอ้โห และตัวท่านเองเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจกับทุกๆท่าน ทุกๆคนในวงการด้วยนะ หากตัวท่านเนี่ย ชอบท่านนี้นะ รักท่านนี้รักแล้วรักเลยเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ชอบแล้วก็ตัวท่านเนี่ยจะหลีกหนีอยู่ให้ห่างไกลเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โหไพ่สวยงามมากๆนะคะ องค์เทพบุตรยุติธรรม ต่อมาค่ะ ไพ่ใบที่สองได้นางสีดานะคะ ไพ่นางสีดาบอกว่าตัวของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นผู้ที่สามารถบริหารการเงินได้เป็นอย่างดี เป็นผู้ที่มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีด้วย เช่นกันค่ะนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยนะว่าตลอดเดือนมกราคม พศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การเงินการทองของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ การเงินการทองไม่ขาดมือนะคะ และแถมซ้ำตัวท่านเองยังได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุน และได้รับความเชื่อมั่น มั่นอกมั่นใจจากบุคคลต่างๆ ในทุกวงการในด้านเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ดังนั้นหากท่านใดเนี่ยมีโครงการในด้านของการติดต่อเจรจากับสถาบันการเงินต่างๆ หรือมีเกณฑ์การที่ต้องไปพูดคุยปรึกษาหารือในด้านของการเงินแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้นะคะ มีโอกาสได้รับการตกลงค่ะนะได้รับดั่งใจนึกคิดสมใจปรารถนาตัวท่านค่ะนะเห็นไหมโอ้โหไพ่สวยงามมากได้ไพ่นางสีดาต่อมานะคะท่านผู้ชมได้ไพ่ท้าววิรุณหกนะคะเห็นไหมไพ่ท้าววิรุณหกเนี่ยบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ตัวท่านที่เกิดวันเสาร์อาจจะงานยุ่งงานเยอะงานแยะนะคะจึงทำให้ตัวท่านเองมีเวลาเนี่ยมีการพูดคุยกับคุณแม่เนี่ยน้อยจนเกินไปดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดวันเสาร์ต้องหาเวลาพูดคุยกับคุณแม่เนี่ยให้มากๆเป็นพิเศษนะคะและในด้านของการปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับเครือญาติพี่น้องด้วยเช่นกันค่ะต้องมีให้มากขึ้นมีการพบปะพูดคุยมีการรับประทานอาหารเนี่ยให้บ่อยๆมากๆยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งเพื่อนสนิทของตัวท่านด้วยค่ะให้มีในด้านของปฏิสัมพันธ์การพูดคุยการตกลงเจรจาให้มากขึ้นกว่าปกติให้เป็นพิเศษนะคะส่วนในไพ่บอกว่าช่วงนี้ตัวคุณแม่เองอาจจะมีความวิตกกังวลใจนะคะ ยุ่งเกี่ยวกับในด้านของภารกิจต่างๆทั้งงานลาดงานหลวงนะคะดังนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์จะต้องคอย เตือนคุณแม่นะคะให้มีความระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับในด้านของการปวดศีรษะการวิงเวียนศีรษะค่ะท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โห ไพ่ท้าววิรูปักษ์เนี่ยเขาก็ชัดเจนเลยทีเดียวนะคะต่อมาค่ะได้ไพ่ หนุมานโอ้โหไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าในด้านของการปฏิสัมพันธ์ต่างๆระหว่างตัวท่านที่เกิดวันเสาร์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆในทุกๆวงการและทุกๆองค์กรด้วยเช่นกันค่ะการติดต่อเจรจาการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์ใน section ในหน่วยงานต่างๆก็ได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมหากตัวท่านเนี่ยอยู่ในองค์กรปฏิบัติงานอยู่ในสำนักงานออฟฟิศก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจได้รับการได้รับการ ส่งมอบงานหรือติดต่อเรื่องงานประสานงานมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะนะและถ้าส่งผลให้ธุรกิจการงานนั้นดำเนินการไปได้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆเลยดังนั้นนะคะท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ด้วยหรือท่านที่ทำธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้นะคะให้เร่งรีบและลงมือทำในช่วงต้น ไตรมาสนะคะต้นปีนี้นะคะ เป็นช่วงดีเป็นจังหวะดีเป็นเกณฑ์ดีของท่านที่เกิดวันเสาร์เห็นไหมทำแล้วมีผู้ให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะดังนั้นเนี่ยให้รีบสรรสร้างและลงมือทำเนี่ยในทันทีนะคะดวงดีตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์นะต่อมาโอ้โห ไพ่เนี่ยที่ผ่านมานะคะดวงดียังไม่พอท่านผู้ชมเดี๋ยวดูใบนี้เนี่ยโอ้โหใบนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือพระนารายณ์ทรงสุบรรณค่ะเห็นไหม ตัวท่านเองเนี่ยยิ่งมีโครงการใหม่ธุรกิจงานใหม่นะคะเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆยิ่งมีโอกาสได้รับการผลักดันสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลต่างๆเนี่ยทุกวงการเลยทีเดียวเห็นไหมคะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานต่างๆจากองค์กรต่างๆแม่หมอ บี ยี่สิบสี่คลายใจเนี่ยถึงบอกท่านไงว่าในช่วงต้นปีนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะให้เร่งรีบสรรสร้างและลงมือทำนะคะในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยมีโครงการต่างๆให้รีบลงมือทำเนี่ยในทันทีเห็นไหมมีโอกาสได้รับความร่วมมือจากบุคคลต่างๆทุกวงการและทุกองค์กรนะคะเห็นไหมโอ้โหงานนี้เนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนเลยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ต่อมาค่ะเดี๋ยวแม่หมอเนี่ยเลือกไพ่อีกใบหนึ่งไพ่ใบนี้คือพระเทวฤาษีเห็นไหมคะไพ่พระเทวฤาษีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดีนะคะตัวของท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยตัวท่านเองนะมีเวลามีความท้าทายใดๆก็ตามนะคะบนโลกใบนี้ตัวเป็นความโชคดีของท่านท่านมักมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วหรือผู้ที่เขาอยู่ในวงการใหญ่ๆอ่ะคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษาตัวท่านที่เกิดวันเสาร์อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมทำสิ่งใดให้รีบสรรสร้างและลงมือทำในทันทีนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ดวงชะตาของท่านเนี่ยมีผู้ที่คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะดังนั้นท่านใดที่รู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตของฉันเนี่ยมีปัญหามากมายนะคะบางคนรู้สึกมืดอยู่ในจุดของความมืดมิดอันธการกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ แบบนี้ตัวท่านเองอย่าอยู่คนเดียวให้นำตัวเองเนี่ยออกไปปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ตัวท่านเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเขานะคะซึ่งในณปัจจุบันนี้นะคะท่านผู้ชมทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมีนะคะช่องทางหลายช่องทางเลยเช่น Facebook TikTok YouTube นะคะ หลายช่องทางเลยโซเชียลมีเดียต่างๆมีครูรุมีครูบาอาจารย์เนี่ยเขาได้มาแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรอบรู้ต่างๆเนี่ยไว้มากมายเลยทีเดียวหากท่านเนี่ยมีความสงสัยในเรื่องใดๆนะคะเพียงแค่ปลายนิ้วของท่านเท่านั้นเองนะคะคลิกเข้าไปค่ะนะหรือตัวท่านเองอาจนำตัวของท่านเนี่ยเข้าไปพบกับครูรุครูบาอาจารย์โค้ชแบบตัวเป็นๆเลยก็ยิ่งดีนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์เห็นไหมแต่ถึงอย่างไรนะไพ่เขาก็บอกว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนนะคะนะ สามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายหรือสามารถดำเนินการในเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องราวที่สลับซับซ้อนเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะคะดวงดีตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะต่อมาค่ะได้พระพิรุณโอ้โห ไพ่สวยงามมากเลยค่ะไพ่ใบนี้เขาบอกว่า สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะเป็นสามีเป็นภรรยากันแล้วไพ่บอกเลยว่ามีความเข้าใจกันอย่างดีมาก มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะเห็นไหมหรือแม้แต่ท่านที่ เอ่อเป็นแฟนกันมานานแต่ยังไม่ได้แต่งงานก็เช่นกันมีความเข้าอกเข้าใจกันพูดคุยกันมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมีการดูแล take care กันมีการมองกันอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมคะทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์และสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่นะคะไพ่บอกว่าให้ลุกขึ้นมาคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ดูแลความสวยความงามความหล่อความเท่ของตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะคะเวลาเราแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆเท่ๆเนี่ย มีพลังงานดีๆเนี่ยเขาเข้ามาในร่างกายของเราด้วยนะคะและเวลาเราเนี่ยต้องการคนพิเศษมันเหมือนกับเสกได้ท่านผู้ชมนะคะเราเพียงแต่นำตัวเราเข้าไปทางโซเชียลมีเดียหรือนำตัวเราเองเนี่ยออกไปในสถานที่ต่างๆเปิดโอกาสเปิดจังหวะให้กับตัวเองนะคะเปิดโอกาสดีๆให้กับตัวเองได้ให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสได้พบกับคนพิเศษนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์เห็นไหมดวงดีมากเลยโอกาสได้พบคนถูกอกถูกใจ โอกาสได้พบคนที่มีความเข้าจิตเข้าใจในตัวท่านนะคะนะต่อมาค่ะโอ้โหนี่ท่านผู้ชมคะอันนี้เป็นไพ่พระนางสุพรรณมัจฉานะคะโอ้โหเขาบอกว่าสุขภาพพลานามัยของท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงนะคะกลางวันก็ร้อนทีเดียวกลางคืนก็เย็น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 มากเลยนะคะดังนั้นท่านที่เกิดวันเสาร์จะต้อง ดูแลสุขภาพค่ะทำตัวเองเนี่ยให้อบอุ่นเข้าไว้นะคะเห็นไหมไม่งั้นเนี่ยจะเป็นหวัดได้นะให้มีความระมัดระวังคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของอากาศนะคะท่านผู้ชมส่วนในด้านของการเดินทางการเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะนะตัวท่านเองมีโอกาสเดินทางไปเอ่อไปเหนือล่องใต้นะคะถ้าไปทางถ้าไปทางใต้ก็จะไปภูเก็ตนะคะและถ้าจะไปทางเหนือก็จะเป็น จังหวัดที่ต้องติดแม่น้ำโขงนะคะและถ้าเกิดไปเดินเดินทางไปทาง ต่างประเทศนั่งเครื่องบินนะคะก็ต้องไปประเทศที่เป็นเป็นเกาะต่างๆนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมการเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีแถมซ้ำระหว่างการเดินทางมีเพื่อนมีผู้ที่คอยให้ ปรึกษาคอยให้การดูแลเทคแคร์ดูแลนะคะมีเพื่อนนะเห็นไหมดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอบอุ่นมากเลยทีเดียวต่อมานะคะไพ่พระพายไพ่พระพายบอกว่าในด้านของธุรกิจการงานต่างๆของท่านที่เกิดวันเสาร์ในต้นปีนี้นะคะท่านต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนและไม่รีบจนเกินไป จะต้องมีความละเอียดรอบคอบมีความสุขุมพิรภาพให้มากๆทำสิ่งใดห้ามวู่วามห้ามใจร้อนนะคะท่านจะต้องมีการตัดสินใจที่เฉียบขาดและแหลมคมต้องมีความเที่ยงของจิตใจนะคะตัดสินใจให้เฉียบขาดเลยว่าเอาละปีนี้นะฉันตั้งเป้าไว้แบบนี้นะคะแบบนี้ให้จดให้หาสมุดมาหนึ่งเล่มเลยนะคะและจดไว้ในลงสมุดเลยจด ไว้ในสมุดเลยบอกไปเลยนะคะว่าปีนี้ตัดสินใจแล้วตั้งเป้าไว้ว่าสิ่งนี้เนี่ยดำเนินการแล้วต้อง สำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจนและสามารถแบ่งปันไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้นะคะให้ตั้งเป้าหมายแบบชัดเจนนะคะท่านผู้ชมโดยที่ตัวท่านผู้ชมต้องมีในด้านของแรงปรารถนาอันแรงกล้ามีความต้องการอันแรงกล้านะคะ โดย มั่นจิตมั่นใจนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยให้มากๆคอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะคอยสังเกตตัวของท่านค่ะว่าท่านต้องการศึกษาหาความรู้ในเรื่องใดเพิ่มนะคะคอยสังเกตแล้วก็ให้ไปเพิ่มเติม ความรู้ทักษะกิมมิคต่างๆเนี่ยให้มากๆนะคะวิธีลัดง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชมนำตัวของท่านเนี่ยนะคะไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆแล้วค่ะนะคะและไปก๊อปปี้จากไอดอลของท่านนะคะและเริ่มดำเนินการและลงมือทำเนี่ยในทันทีอย่างต่อเนื่องโดยท่านอาจจะมีกำหนดระยะเวลานะคะท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านอาจจะมีกำหนดระยะเวลาในช่วงหนึ่งเดือนสามเดือนครึ่งปีหรือหนึ่งปีซึ่งแม็กซิมัมเนี่ยก็ไม่ควรจะเกินหนึ่งปีนะคะนะในระหว่างที่ไปศึกษาเรียนรู้ท่านสามารถจะดำเนินการในเรื่องราวต่างๆให้เขาเกิดเป็นรูปธรรมได้ในระหว่างทางถ้าเกิดข้อสงสัยตัวท่านสามารถนำข้อสงสัยนั้นไปปรึกษาหารือกับโค้ชกับครูกับอาจารย์นะคะกับคุณครูกับผู้ที่ตัวท่านได้ไปลงคอร์สนำตัวเองเนี่ยไปศึกษาค้นคว้ากับเขาสอบถามและนำความรอบรู้ต่างๆเหล่านั้นมาปรับปรุงมา adapt นะคะท่านผู้ชมนะเห็นไหมและท่านจะต้องมีในด้านของการประเมินผลด้วยว่าสิ่งที่ท่านดำเนินการไปเรียนรู้ไปมันใช้งานได้อยู่ในระดับต้นกลางปลายนะคะคอยประเมินผลคอยดูดูการเจริญเติบโตของเขาว่าเขาไปในทิศทางไหนนะจนสามารถที่จะสร้างเขาให้เกิดเป็นรูปธรรมได้นะอย่าลืมนะคะถ้าที่เกิดวันเสาร์ไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะคะค่อยๆดำเนินการไปตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z นะคะเห็นไหมและสิ่งที่ท่านทำสำเร็จแล้วสิ่งนี้ก็สามารถแบ่งปันไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ค่ะสิ่งที่ตัวท่านสามารถได้กลับมาคือความภาคภูมิใจ ความมั่งคั่งความร่ำรวยสำหรับท่านที่นำไปเป็นธุรกิจนะคะหรือนำไปเปิดคอร์สไปสร้างคอร์สหรือไปสร้างรายได้ในด้านต่างๆนะคะและตัวท่านยังได้กัลยาณมิตรได้มิตรภาพที่กลับมาด้วยนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์เห็นไหมดวงดีมากๆ ต่อมาค่ะไพ่ใบนี้นะคะพระนารายณ์บรรทมสินธุ์โอ้โห องค์พระนารายณ์บรรทมสินธุ์เนี่ยเขาบอกว่าดวงชะตาของที่เกิดวันเสาร์นี่นะคะเป็นผู้ที่มีความโชคดี นะดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีจังหวะดีมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวงการ ดังนั้นท่านไม่ควรจะมาวิตกกังวลใจนะคะหรือเคร่งเครียดเรื่องใดๆก็ตามอย่าไปเก็บเอาไว้เพียงลำพัง ท่านจะต้องนำตัวเองเนี่ยเข้าไปปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักและเคารพ นะปรึกษาหารือไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องกลัวโดนตำหนิค่ะนะว่าไม่มีความสามารถไม่ต้องเลยนะคะเราไม่รู้ทุกเรื่องหรอกค่ะบางเรื่องเราก็รู้บางเรื่องเราไม่รู้นะคะดังนั้นนำตัวเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดเข้าไปปรึกษาหารือกับผู้ที่ก็มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นในเรื่องที่เราเนี่ยต้องการจะรู้นะคะนะท่านผู้ชมบางท่านเครียดโอ้ไม่รู้จะทำยังไงจะแก้ยังไงจะคิดไม่ตกจะทำอย่างไรนะคะบางทีเอาไปเก็บไว้คนเดียวก็ไม่ดีนะคะท่านผู้ชมนะต้องนำไปปรึกษานะคะหรืออาจจะติดต่อมาอย่างแม่หมอเบยิปซีคลายใจก็ได้ค่ะนะคะเห็นไหมคะโอ้โห ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินบอกว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีผู้ที่คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนตลอดเวลาค่ะนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมโอ้โห พระนางสุรัสวดี ดวงไม่ธรรมดานะคะตัวท่านเองเนี่ยทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จโดยได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกวงการนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยกลับมาอย่างท่านค่ะเห็นไหมดวงดีมากเลยนะคะและสำหรับท่านใดที่มีโครงการในการเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางของท่านนี้นะคะก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลผู้ซึ่งอยู่ปลายทางหรือผู้ซึ่งอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยบินกลับมาเมืองไทยก็ยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนสนุนนะคะจากผู้ที่อยู่ในเมืองไทยด้วยเช่นกัน เรียกว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเดินทางไปหรือเดินทางกลับ ต่างก็มีผู้ที่คอย take care ดูแลท่านอยู่นะคะโอ้โหวันนี้เนี่ยดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์นี้นะคะดวงค่อนข้างดีนะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลเนี่ยทุกวงการค่ะดวงไม่โดดเดี่ยวไม่ home alone นะคะท่านที่เกิดวันเสาร์และแม่หมอบียิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของที่เกิดวันเสาร์นะคะของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะจบลงแล้วค่ะ แม่หมอบียิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีชาวอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับแม่หมอบียิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันแม่หมอเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับแม่หมอเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกทุกท่าน ทุกๆคนทั่วโลก อาจารย์เบยิปซีคลายใจขออวยพรแด่ทุกๆท่านให้มีความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองดำเนินธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองสมดังใจปรารถนาทุกประการ มีโอกาสเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ขอทุกๆท่านโชคดีปีใหม่และสำฤทธิ์ผลในคำอวยพรนี้ค่ะ